เลขหมวดเจ็ดเวลาที่เราใช้เลขเจ็ดนะในเบอร์โทรศัพท์เราก็ต้องมาดูว่าแต่ละเลขเนี่ยจะส่งผลอย่างไรบ้างเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เลขนี้เป็นเลขที่ทำให้เราอะ ชินชากับความ อะไรนะ ความกระตือรือร้นที่มีบ้างไม่มีบ้างรู้สึกว่ามันชิลเกินไป เวลาที่เจอเรื่องลำบากลำบากเราอาจจะอดทนไม่ค่อยได้ที่โบราณเขาชอบเรียกว่าหนักไม่เอาเบาไม่สู้นั้นเป็นเลขเสียนะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดถ้ามีในเบอร์โทรศัพท์ถ้ามีในรถที่มีในบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนเบอร์แจ้งวันเกิดแจ้งอาชีพอาจารย์เพื่อเปลี่ยนเบอร์ได้แน่นอนไม่มีเลขศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถเป็นบ้านที่เปลี่ยนลำบากให้ใช้ประคำแก้อาถรรพ์แบบนี้นะ เอาแขวนเอาไว้นะหรือตั้งวางบูชาไว้เพื่อทำลายพลังเลขที่ไม่ดี ต่อมาเจ็ดหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ด เป็นเลขที่ใช้ได้ดีแต่ก็มีข้อที่ควรรู้ควรระวังเช่นเดียวกันกล่าวคือเจ็ดหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ดนั้นเน่ยเป็นเลขแห่งการตัดสินใจรวดเร็วถ้าเป็นตำราเนี่ย ท่านระบุว่าเป็นเลขธาตุไฟทั้งคู่ก็คือไฟมันร้อนมันรนใช่ไหมเวลาที่ตัดสินใจเร็วๆเนี่ยมันก็มีโอกาสได้แล้วก็เสียนะถ้าเกิดว่าใช้หนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดหนึ่ง แล้วตัดสินใจเฉียบขาดรวดเร็ว แต่มีข้อมูลที่ดีมีการเตรียมตัวรองรับที่ดีก็นับว่าเป็นเลขที่ทำให้เราอะชีวิตก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแต่ถ้าเกิดว่าใช้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วไม่ค่อยมีความรอบคอบไม่ค่อยวางแผนมันก็อาจจะอันตรายได้ดังนั้นถือว่าเป็นข้อควรพิจารณานะใช้หนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดหนึ่งนะถ้าเกิดว่าใช้แล้วมันต้องตัดสินใจเร็วแต่ถ้าการตัดสินใจของเราเร็วนั้นนะมันมีแผนรองรับแล้วนะเราจะไปได้ไกลกว่าคนอื่นนะต่อมาเจ็ดสองหรือสองเจ็ดอันนี้เป็นเลขเสียนะเจ็ดสองสองเจ็ดนี่ เป็นเลขที่ถูกบีบบังคับขืนใจเป็นเลขที่ถูกทำอะไรที่แบบทำให้เราเสียเปรียบแล้วก็เขาเรียกน้ำท่วมปากปฏิเสธไม่ได้พูดไม่ได้เป็นเลขเก็บกด เก็บกดมากๆถึงขั้นที่ว่าเป็นโรคซึมเศร้าได้นะต้องระมัดระวังดังนั้นเจ็ดสองสองเจ็ดเนี่ยถ้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นคนที่เสียเปรียบคนเก็บกดเก็บความรู้สึกเอาไว้ถ้าอยู่ในบ้านในรถเนี่ยก็มักจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราอ่ะถูกคนเขาเอาเปรียบหรือว่าจะต้องมีความเอ่อเขาเรียกนะ เก็บสิ่งที่เป็นความทุกข์ไว้ในใจเยอะๆดังนั้นอย่าไปใช้เจ็ดสองสองเจ็ดย้ำอีกทีนะถ้าเกิดว่าเป็นเลขรถเลขบ้านมีเจ็ดสองหรือสองเจ็ดอยู่ใช้ประคำแก้อาถรรพ์เอาไปแขวนนะเอาไปตั้งวางบูชาไว้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วเปลี่ยนไม่ได้ก็ใช้ประคำวางไว้ที่หิ้งพระห้องพระแต่ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แจ้งอาจารย์นะวันเกิดวันนี้นะอาชีพนี้อาจารย์ก็จะหาเบอร์โทรศัพท์ที่ดีที่สุดส่งไปให้เรา ต่อมาเจ็ดสามหรือสามเจ็ดในบรรดาเลขที่ คู่กันที่เขาเรียกคู่เลขเลขคู่อะไรก็แล้วแต่ เป็นเลขที่น่ากลัวที่สุดเพราะว่า <coughs> เป็นเลขของการแตกหัก นะเลขของอุบัติเหตุเลขของเลือดตกยางออก ที่คนเข้าบ้านแตกสาแหรกขาดที่เขาตายไม่ทราบสาเหตุตายผิดธรรมชาติหรือว่ามีอะไรที่รุนแรงถึงเลือดถึงเนื้อเนี่ยเจ็ดสามหรือสามเจ็ดจะอยู่เบื้องหลังอยู่บ่อยๆเราจะพบเจออ่าหลายๆ สถานที่หลายๆบุคคลหลายๆสิ่งของรถลายก็แล้วแต่ที่มีเลขเจ็ดสามสามเจ็ดแล้วสุ่มเสี่ยงต่อการเจออะไรที่หวาดเสียวเกิดอุบัติเหตุดังนั้นเป็นเลขที่น่ากลัวมากถ้าเป็นรถเนี่ยต้องมีประคำแก้อาถรรพ์นะเอาแขวนเอาไว้จนกว่าจะได้เปลี่ยนทะเบียนหรือถ้าไม่เปลี่ยนก็ยังคุ้มภัยไว้ได้อยู่ ถ้าเป็นบ้านเนี่ยก็ต้องระวังการเลิกลาหย่าร้างการกระทบกระทั่งในครอบครัวแต่ถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ อยากถ้าไม่อยากเปลี่ยนก็เอาวางบูชาในหิ้งพระห้องพระแต่ถ้าอยากเปลี่ยนเบอร์ไม่อยากใช้ละเจ็ดสามสามเจ็ดแจ้งอาจารย์นะว่าตัวเองเกิดวันเดือนปีอะไรนะเกิด อ่าแล้วทำอาชีพอะไรอาจารย์จะได้หาเบอร์ที่ถูกต้องเหมาะสมที่สุดของดวงให้ใช้ต่อมา ต่อมาขอพูดถึงเลขที่เป็นเลขเจ็ดสี่หรือสี่เจ็ดเลขนี้เป็นเลขดีทางด้านการเจรจาเรื่องใหญ่ๆเงินก้อนใหญ่อ่ะเวลาที่พวกเราใช่ไหม จะทำการ ทำประกอบธุรกิจการเจรจาใช่ไหม ถ้าเกิดว่าจะขายของ หลักสิบบาทร้อยบาทเนี่ยอาจจะพอคุยกันได้ไม่ยาก แต่ถ้าเกิดจะต้องเจรจาขึ้นมาเป็นหลักแสนหลักล้านหลายๆล้านขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะต้องการพลัง ที่ใช้ในการเจรจาแล้วมันทำให้คนที่คุยกับเราแล้วเขากล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะจ่าย นั่นแหละเลขเจ็ดสี่หรือสี่เจ็ดเป็นเลขที่เจรจาแล้วได้เงินก้อนใหญ่เป็นเลขที่ทำให้สมองความคิดเนี่ยมันกล้าที่จะคิดใหญ่ด้วยคนเรานะสมองเนี่ยมันเป็นผู้นำพอเราคิดใหญ่ได้นะปากพูดไปมันก็จะทำให้เกิดความสำเร็จตามมา ดังนั้นเจ็ดสี่สี่เจ็ดเป็นเลขที่ดีสำหรับเจรจาเรื่องใหญ่ ต่อมาเจ็ดห้าห้าเจ็ดเป็นเลขแห่ง ความลำบากลำบน ความอัตคัดขัดสน ใครมีเจ็ดห้าห้าเจ็ดในชีวิตมันจะเศร้าๆหมองๆฝืดๆเหนื่อยๆลำบากลำบากแล้วก็สิ่งที่ระวังและซีเรียสมากๆคือในวันหนึ่งคนใช้เลขเจ็ดห้าหรือห้าเจ็ดเนี่ย อาจจะเจอกับเหตุการณ์ที่ล้มละลายไม่รู้ตัว คือ จู่ๆเงินที่มีอยู่ทั้งหมดก็สูญสิ้นเกลี้ยงไปเลยก็มีเพราะฉะนั้นพยายามเลี่ยงใช้ถ้าเกิดเจ็ดห้าหรือห้าเจ็ดไปอยู่ในทะเบียนรถทะเบียนบ้านก็แก้อาถรรพ์ด้วยการใช้ประคำเนี่ยเอาไปแขวนบูชาเอาไว้ที่บ้านที่รถถ้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะถ้าไม่อยากเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ก็ใช้ประคำแก้อาถรรพ์วางไว้ที่พานบูชานะที่บ้านที่หัวนอนแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะแก้ไม่อยากให้เอาเลขนี้มาไว้ใกล้ตัวเพราะเบอร์โทรศัพท์มันอยู่ติดตัวตลอดเวลาใช่ไหม ก็ให้แจ้งอาจารย์ว่าทำอาชีพอะไรเออ วันเกิดอะไรอาจารย์จะได้หาเบอร์ที่ถูกต้องเหมาะสมที่สุดของดวงส่งไปให้นะ เจ็ดหกหรือหกเจ็ดเนี่ยมันก็เป็นเลขแห่งการคิดถึง เรื่อง เก่าความหลังฝังใจ ไม่ยอมลืมสิ่งที่เป็นความทุกข์แล้วกอดความทุกข์เอาไว้มันทำให้คนอยู่ใกล้หดหู่แล้วไม่รู้เป็นไงมันก็จะดึงดูดเอาสิ่งที่ไม่ดีคนที่ไม่ดี ดึงดูดหนี้สินคนมีเลขเจ็ดหกหกเจ็ดนี่หนี้สิน มันไม่เคลียร์สักทีพอหนี้จะหมดจะหมดก็ต้องไปกู้ยืมมาใหม่ระวังนะเลขนี้ต้องต้องแก้ไขอย่างที่บอกก็แหละถ้าเป็นบ้านเป็นรถใช้ประคำแก้อาถรรพ์แขวนเอาไว้ถ้าเป็นเบอร์โทรแจ้งอาจารย์เปลี่ยนเบอร์ก็ได้ต่อมาเจ็ดเจ็ดอ่าเจ็ดเจ็ดเลขเบิ้ลเนี่ยมีข้อดีและข้อระวังเอาข้อดีก่อนคิดการใหญ่ มีแรงอึดมีแรงฮึดมีพลังสูง ทำอะไรเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำใหญ่ทำเยอะมีพลังเยอะนะดีแต่ข้อเสียคือบางทีอาจจะทำงานไม่ค่อยได้พักผ่อน ไม่ค่อยได้กินข้าว อาจจะติดเครียดไปอาจจะติดเหมือนกับว่า หมกมุ่นอยู่กับหมู่กับสิ่งนั้นนะจนไม่ค่อยได้ออกมาสุงสิงกับชาวบ้านถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องทำงานใหญ่เป็นพักๆจะใช้เป็นพักๆก็ได้นะแต่อาจารย์จะพูดว่าถ้าเรารู้จักที่จะบริหารความเครียดรู้จักที่จะ สร้างความสมดุลสี่ด้านใช่ไหมร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมให้มันดีได้แล้วใช้เลขเจ็ดเจ็ดเนี่ยชีวิตเนี่ยมันไปได้ไกลยิ่งแก่ยิ่งรวยนะเลขเนี้ย อ้าวส่วนเลขที่รวยตอนนี้เลยคือเลขเจ็ดแปดหรือแปดเจ็ดอันนี้เป็นเลข ถ้าเป็นภาษาทางโหราศาสตร์บางตำราเขาเรียกคู่อลังการคือมีเลขเจ็ดกับเลขแปดอยู่ติดกันเนี่ยเป็นความอลังการของของการที่จะได้พลังจากสองเลขนี้ก็คือถ้าทำธุรกิจได้เงินก้อนใหญ่แต่ว่าธุรกิจมันก็ต้องรองรับด้วยนะหมายถึงว่า มันก็ต้องมีช่องทางที่จะทำยอดที่จะทำรายได้ให้ได้แบบความใหญ่อลังการแบบนั้นด้วยนะไม่ใช่ทำธุรกิจเล็กๆแล้วไปใช้เลขเจ็ดแปดบางทีมันเหนื่อยมันแบกเลขเกินไปแต่ถ้าสมมติธุรกิจเราอ่ะมันพร้อมที่จะรับรายได้มากๆขนาดนั้นแล้วเนี่ยเช่นเป็นธุรกิจที่ต้องลงทุนเยอะๆนะสินค้าใหญ่ๆโปรเจกต์เยอะๆเงินเม็ดเงินมากๆเนี่ยใช้เจ็ดแปด แปดเจ็ดดีถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์มันก็จะไปได้ไกลเลยนะเหมือนกับเป็นคู่รักที่ คนที่มีฐานะมากๆอยู่ด้วยกันเออ ต่อมาเจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดเป็นเลขแห่งความทะเยอทะยานความก้าวหน้าเจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดนะ เป็นเลขที่ทำให้จิตใจฮึกเหิมจิตใจกล้าหาญเวลาทำอะไรมันพร้อมที่จะลุยถ้าใครมีความรู้สึกว่าซึมเศร้าเหงาหงอยรู้สึกไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงพลังนะใช้เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเนี่ยจะทำให้เหมือนกับมีแรงเชียร์ตัวเองทำทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าชีวิตมันต้องก้าวไปข้างหน้าชีวิตมันต้องเหมือนกับว่า ต้องลุยต้องบุกฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคทุกอย่างนั่นแหละเลขมัน support เลขมันทำให้เกิดความรู้สึกฮึกเหิมนั้นพอ ในใจมันมีความก้าวหน้าใช่ไหมมือมันทำไปมันก็จะทำเรื่องใหญ่โตขึ้นมาได้ดังนั้นนี่คือความรู้นะของเลขทั้งหมดที่อาจารย์บอกไปในหมวดเจ็ดเดี๋ยวอาจารย์จะมาไล่เรียงให้ครบทุกหมวดเลยใครอยากเรียนรู้เป็นคอร์สก็เรียนได้รู้เหมือนที่อาจารย์รู้เลยส่วนใครที่อยากจะแก้เช่นเบอร์โทรมีเลขที่ไม่ดีหรือมีดีหรือเปล่าก็ไม่รู้รู้แต่ว่าอยากหาเลขที่ดีที่สุดก็แจ้งอาจารย์ว่าเอาวันเกิดนี้อาชีพนี้นะขอเบอร์โทรที่ดีที่สุดอาจารย์จะจัดเบอร์มงคลให้มีหลายระดับมากส่วนใครที่เลขเสียที่อยากจะแก้ไขก็ใช้ประคำแก้อาถรรพ์แบบนี้เนี่ยเอาแขวนเอาไว้ในบ้านในรถตั้งวางบนพานบูชาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันก็ขอให้พวกเราเป็นคนที่มีโอกาสได้ครอบครองเลขที่ดีที่สุดมงคลที่สุดเหมาะสมที่สุดกับตัวเองแล้วเลขเนี่ยก็จะเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดกาลที่ได้ครอบครองเลขนั้น